สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน พบกันกับช่องงมงาย Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ทำนายฝันวันนี้ ฝันเห็นแมวฝันเห็นแมวสีขาว ทายว่ากำลังอยู่เคราะห์ หรือมีเรื่องทุกข์ร้อน แต่จะมีญาติผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือ ฝันเห็นแมวสีดำจะเกิดเรื่องอัปยศอดสู หรือเกี่ยวกับหน้าที่การงานมัวหมอง เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝัน มีมานานมากแล้วในสังคมไทย ดังปรากฏในวรรณคดีหลายๆเรื่องที่มักจะมีโหราจารย์มาทำนายความฝันของกษัตริย์หรือตัวละครสำคัญ ทั้งยังมักมีผลสำคัญให้เกิดสิ่งที่ตามมาจากการทำนายฝันนั้นด้วยไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิด ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยการไม่เอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปด้วยนะคะ